พี่น้องเอ้ย เบิ่งเห็ดไข่จุ่มนี่นะครับ บาดโลครับพี่น้อง นี่ โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวยๆ ครับ นี่ครับ ขึ้นโคกขึ้นป่าพี่น้อง หาเลาะเบิ่งเห็ดน้ำหมอกแห้งครับ เห็ดน้ำหมอกหลังจากฝนมันก็ขาดทิ้งช่วงมาแล้วโดนเติบ ก็มาหาเลาะเบิ่งครับ ไปเลาะมา มาพ้ออีหลีพี่น้องเอ้ยครับ คือเลาะหม่องคนอยู่พี่น้อง เลาะทางเที่ยวครับ เบิ่งแหน่ มันก็อยู่บ่เป็นตาให้คนเห็นแล้วให้พี่น้อง ไข่หน้าแหล่ครับ หน้าแหล่เอิ้นเลย มาหาเลาะเบิ่งซื่อแล้วครับ หาเดี๋ยวพ้อ มาก็มาแต่ตัว เสียมก็บ่มาพี่น้องครับ ถุงยาง ใส่ถุงยางมาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใจเลยให้ หม่องคนจอดรถครับ เดี๋ยวเอาถุงยางกันพี่น้อง ดอกแรกครับ เสียมก็บ่ ตาก็บ่พี่น้องครับ ต่างกันมาหาเลาะเบิ่งหาแต่มันได้ บ่ได้ก็แล้วไปครับ พอดีก็มาปล่อยเลยพี่น้อง ดอกแรกครับ นี่แหละตา ตายางนี่แหละครับ ไปหาเลาะเบิ่งกันเรื่อยๆครับ เพราะว่าเห็ดช่วงนี้มันเป็นเห็ดหมอกพี่น้องครับ บ่แม่นเห็ดฝนครับ เห็ดหมอก เห็ดหมอกสิที่หอมกว่าเห็ดฝนครับ เลาะในป่าไปเรื่อย ออกใต้โคกแน่ เข้าไปในโคกแน่ล่ะพี่น้อง ไปหาเลาะเบิ่งกันครับ อีน้อยเพิ่นครับ น้อย หาไปเรื่อยเด้อพี่น้อง แต่ก่อนเก็บเห็ดน้ำฝน อันนี้ก็มาเลาะเบิ่งเห็ดน้ำหมอกครับ หลังจากที่ฝนวิดมาแล้วพี่น้อง สวยจักหน่อยครับ เลาะไปเรื่อยครับ พี่น้องครับ เลาะไปเลาะมาก็เลาะมาฮอดหม่องเคยเอาแล้วพี่น้อง หม่องเคยเฮ็ดไข่หน้าเหลียงครับ น้ำกัน อุ้ย พี่น้องก็เหยียบมันเหยียบครับ <laughs> เบิ่งแหน่ อันนี้คือเห็ดหมอน เห็ดน้ำหมอกครับ เห็ดน้ำหมอก มันติดอกแข็งกว่าเห็ดฝนเลยพี่น้องเด้อครับ เพราะว่าเห็ดฝนนี่ ฝนถืกแล้วมันสิอยากดอกอ่อนอยากบางแน่ครับ ถ้าเห็ดน้ำหมอก ถ้าเห็ดน้ำฝนนี่ เห็ดน้ำหมอกนี่มันสิดอกแข็งครับ บ่คือเห็ดน้ำหมอกพี่น้อง เดี๋ยวหาเลาะไปเรื่อยๆแหละครับ เพื่อว่าพอได้ซุปครับ ช่วงนี้ก็ช่วงกำลังหน้าลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเด้อพี่น้องเด้อครับ คันลมมาแน่กระโชกเป็นบางบาด ผู้ใดมีลูกมีหลานก็ระวังฟืนเอาระวังไฟเอาครับ บอกลูกบอกหลานครับ เพราะว่าคันมันเป็นหยังมาเนี่ยคือจั่งมันลำบากพี่น้องครับ ใครแน่ดอกซุมื้อนี้พี่น้อง มันบ่แม่นหนา บ่แม่นสมัยมันปอครับ มันเป็นสมัยหม้อแบตครับ ก็บ่สิบ่อันตรายปานใดดอกครับ เอา หาไปเรื่อยล่ะครับ หาเบิ่งเฮาแต่มันพ้อจักหน่อยพี่น้อง หายากแน่หน่อยครับ เห็ดนานี่บ่คือเห็ดหน้าฝนครับ ไปนำกันครับ หาไปเรื่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวยๆหน่อยเด้อพี่น้องนะ หลังจากฝนวิดไปแล้วพี่น้อง ฝนวิดไปก็หลายมื้อเติบแล้วครับ ใกล้จะพอเดือนแล้วล่ะ ช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ผู้ลางคนก็ลงเกี่ยวแล้วครับ ผู้ลางคนก็บ่ทันลงเกี่ยว ผู้เพิ่นถอกแก่แล้วก็ลงเกี่ยวครับ มันสุกเต็มที่แล้วก็เกี่ยว ผู้บ่ทันลงเกี่ยวก็บ่ทันเกี่ยวพี่น้อง ขึ้นโคกขึ้นป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดน้ำหมอกครับ มาเลาะเบิ่งในป่ามันแหน่ ขันในโคกแหน่ครับ มาแต่พ้อ เพราะเห็ดน้ำหมอกนี่มันห่างครับ บ่คือเห็ดฝนครับ พอดีขึ้นมาก็มาพ้อพอดีเลยพี่น้อง ไถเราก็เกิดแล้วก็ครับ ถ้าเชื้อมันยัง ถ้าเชื้อมันบ่ตายมันก็สิเกิดได้ก็ครับ เห็ดไข่ครับ แม่บ้านไปทางไหนบุ มานำกันครับ พาไปหาเลาะเบิ่งแหน่พะนะ มาก็เลยมาพ้อดีพี่น้องเอ้ยครับ เห็ดไข่หมอกครับ บ่เป็นเห็ดไข่ฝนนะพี่น้อง ครับ เห็ดหมอกนี่มันจะแตกจักหน่อยครับ หม่องแตกแน่ แข็ง ดอกที่แข็งครับ บ่คือเห็ดฝน เห็ดฝนนี่ดอกมันสิเปื่อยแล้วพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งกันไปเลย ถ้าเห็นแม่บ้านครับ แม่บ้านก็มาอยู่ เขาก็ป่าไปไหนบุ ไปเลาะไปเรื่อยครับ ย่างไปย่างมาก็มาพ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยครับ นี่ป่ามันเก่าแล้วครับ มาเลยกล้วยกวางพี่น้อง สองดอกแล้วครับ นี่ก็เห็ดหมอกนะพี่น้อง เห็ดน้ำหมอกครับ แม่บ้านไปใส่บูแม่ทับพี่น้องครับ สองอันแล้วครับ แต่แตกแตก หาเบิ้งหม่องใดมันเคยออก มันก็สิออกคือเก่าแล้วครับ ถ้าเสียมันบ่ตายครับ เสียมันตายมันจังบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อครับ ลงไปเรื่อยครับ ย่างไปยังมาก็มาพ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ขึ้นจากดินบ่ทันหวิดอยู่ครับ มึงนี่ แหงหมูอยู่พี่น้อง นี่ โอ้ย จนสิสลาพี่น้อง โอ้ย เน่าแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ เสียดายแต่ว่า บ่ได้เข้ามาเทื่อครับ โดนๆ นี่เข้ามาว่ามันสิบ่ออกพี่น้อง เข้ามามันออกมันเน่าจ้อยครับ เน่าแล้วก็บ่แล้วพี่น้อง ฝังไว้นี่นะครับ เห็นเป็นเสียพันธุ์ปีหน้า เสียดายแถวดอกบางแง่ไหมพี่น้องเอ้ยครับ มันสองสามอันหน่อยครับ ไปลอยเบิ่งไปเรื่อยครับ เลาะไปเรื่อยก็พ้อมาเรื่อยแล้วครับ พ้อมาอีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่ครับ โอ้ย เบิ่งเลยครับ นี่แหละเห็ดไข่หมอกมันจะแตกเสียแล้วพี่น้อง แตกจักหน่อยครับ ว่ามันน้อยจริงอะ แตกเหยียบสิหมดหมดแล้วครับ ดอกนี้เลยพี่น้อง ดอกนี้ อันนี้คือเห็ดหมอกพี่น้อง บ่คือเห็ดฝนเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดหมอกนี่เป็นจะแตกแน่ครับ บ่ฮู้คือกันว่าสาเหตุของมันเป็นหยังครับ นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปหาเลาะเบิ่งกันครับ เต็มทุ่งหน่อยแล้วพี่น้อง แม่บ้านจักไปแก่ใดครับ จักหน่อยสิเอิ้นหาครับ หาเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนครับ พุ่นพี่น้องเอ้ย ในบ้านครับ เรามาแต่แก่ใดบุ งอมๆอยู่พุ่น ได้บ่บุ เอาเสียมกินนมอยู่พุ่น ยืนลักจักอยู่พุ่น นี่นั่งได้บ่ไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวมา โอ้ย แต่เห็ดแตก มาหลายเติบแล้วครับเห็ดแดงบ่ได้เห็ดไข่พ่อดอกพี่น้องเอ้ย
เนี่ยบ่ได้จังได๋นี่เดี๋ยวอันน้อยๆเด้
มืออันเดียวนึงไหมเนาะ
เออก็เท่านั้นเนาะเห็ดบ่มีเนาะ
หาเก็บในป่ามันว่าเห็ดอยู่นี่
ทั้งคนจิโปมทั้งอันนี้เนาะ หาได้ซุปแต่หมาน้อยแล้ววันนี้
สุกสิมาหน่อยพะนะพี่น้อง
นัดกัน
จังซี่ล่ะพี่น้องเห็ด
หมาน้อย
มันคือเห็ดฝนครับเห็ดน้ำหมอก ไปเข้าไปในป่าไปที่ไหนพี่น้องหาลอมุมป่ากันครับ ครับพี่น้องหลังจากออกจากป่ามาแล้วก็ติเขาในโคกครับ ในบ้าน เฮ็ดให้เราก็ติเขาในครัวกันครับ ง่อมๆอยู่ก่อน เราไปในครัวกันไม่ใช่ไหนพี่น้อง ไปเรื่อยเดี๋ยวแล้วครับ เห็ดจากหางนะพี่น้องเด้อเพราะว่า มันบ่เป็นเห็ดยามฝนครับมันเป็นเห็ดยาม หมอกครับหมอกหลังจากที่ฝนแล้วก็ ช่วงเขาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่ก็ จะเป็นน้ำหมอกครับ ลมว่อยๆแหละพี่น้องครับ ผู้ลงเกี่ยวก็ลงเกี่ยวผู้บ่ทันลงเกี่ยวบ่ทันลงครับ อยู่กับคนใส่เข่าครับเขาพัน เบาพันหนักพี่น้อง เราเป็นกันเรื่อยๆครับ เห็ดแดงปะนะพี่น้อง
โอ้ยเน่าจน
เห็ดแดงเน่าแล้วปะนะ โอ้ย เนื้อสุพี่น้องเอ้ยครับ
เอาบ่ได้แล้ว
อ๋อว่าต้องออกมันละเอามันไปเสีย
มันเป็นเสีย
มาเต็มกันครับ ป้าเห็ดแดงครับ โดนๆยังเห็นทีนึงครับ ยังอ้อมจะว่าสุดโคกสุดป้าไปเลยพี่น้อง ใครแน่หมู่บ้านก็ได้มาสองอันพี่น้องอาจจะได้ไปเติมกันแล้วครับเพราะว่าบ่ทันเฮ็ดกินครับ เห็ดหนานี่มันบ่เปียง่ายเด้อพี่น้องเด้อ มันก็จะไปใส่ตู้ใส่หยังไว้ก็พอดีล่ะได้ไปใส่กันครับ หมู่บ้านครับ แม่บาดพ่อหยังบุขี้งุกขี้งากอยู่พี่น้อง โอ้ยเห็ดแดง
งง
คือเก่าแล้วครับ เพิ่นว่ามีนัดกันว่าสิไป ยองใส่ เชียงใหม่ปานนั้นมื้อเนี่ยครับ พุ่นนี่จะทางหม่องอาร์เอสพุ่นเฮ็ดพุ่นละครับ ก็สิบ่ได้ไปกินนำเพิ่นดอก ไป หาเลาะไปนำกันครับ หูจิโปมแหน่หมดพี่น้องเอ้ยกันพ่อหูจิโปมมันสิก้นกันครับ เลาะไปเรื่อยพี่น้อง ไปเบิ่งหลานสาวให้นะพี่น้อง <laughs> กลุ่มซ้ำไข่เป็ดแล้วปานนั้นมื้อนี้โอ้ยมาล้นหมู่ว่าหั่นพี่น้องมาล้นเนี่ยพี่น้อง ครับนี่ล่ะกันมาท่วมก็ได้ครับมาบ่ท่วมก็บ่ได้ครับธรรมดาล่ะพี่น้อง
เหลือตาหมู่อยู่
เดี๋ยวตาหมู่ไปงอมๆอยู่ฝากปลามันไปว่าหั่นติ โอ้ย ไปหาไปเหมือนกันครับ หน้ามายันหน้าได้ลื่นไปเลยพี่น้องเอ้ย หมิงกดมาเลยครับ ไปเลาะไปเลยครับ หาไปหามาก็มาพออีกแล้วพี่น้องเอ้ย สองอันครับ นี่ หน้าเหลืองพี่น้อง นี่ครับ อันหนึ่งครับ นี่กันหนึ่ง เห็ดไข่หน้าเหลืองพี่น้อง สองอันเลยครับ บนนี้เหรอครับ นิดหน่อย อันนี้หน้าเหลืองเลยพี่น้องเด้อ ออกตลอดครับ บ่เศร้าออกเทียครับ ห่างๆครับ บ่โดน โดนๆออกยังเห็นครับ ไปเราไปเรื่อยครับ มาเบิ่งกันครับ พี่น้องเอ้ยครับ ได้มากก็พอเตียบพอได้ไปซุบใส่เขี้ยไม้ล่ะพี่น้อง พริกป่นก่อน ไปหาไปนำมันเรื่อยครับ
หาหกตัว หาหกตัว
ที่เพชรหมอกพี่น้อง ไข่อยู่ครับ ก็พอได้ บ่ขาดแรงขาดง่ายครับ ถ้ามาแต่เช้าก็สิได้หลายอยู่ครับ เพราะว่าผู้เป็นมาแต่เช้ามันก็ได้คือว่าล่ะพี่น้อง อันนี้มาสวยก็ยังแล้วธุระปะปังครับ จังได๋มาครับ ส่งลูกส่งเต้าไปโรงเรียนแล้วจังได๋มาพี่น้อง ผู้มาแต่เช้าก็บ่ได้ มันก็จะได้หลายอยู่ครับ จะเป็นตายังบ่ล่ะครับ เห็ดหมอกพี่น้อง บ่แม่นเห็ดฝนครับ คันเห็ดฝนนี่เก็บไปหมดมื้อพี่น้องครับ ห่างๆยังพอจังนึงครับ ย่างจนล้าบ่ลางเทื่อพี่น้องยังพอครับ ครับ จักว่าได้หยังบ่ได้หยังดอกครับ งอมๆแง้มไป
เอ้ย เบิ่งเห็ดไข่จุ่มนี่เนี่ย
เห็ดไข่ไปนะพี่น้อง เฮ้ย เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยครับ
เดี๋ยวตาเพิ่น เดี๋ยวตาเพิ่น
เดี๋ยวตาเพิ่นมาใส่บุ แหลกเดียวนี่พี่น้อง
เออ ไปจุ่มเดียว
เอา หากันไปเรื่อยครับ มาเรื่อยแล้วพี่น้อง หาไปเรื่อยได้มาเรื่อยแล้วครับ รอไปเรื่อยฮะเนี่ย หาไปครับ ไปเรื่อยแล้วครับ เบิ่งไปนำกัน ปลาก็เมี่ยงบูปลาเมี่ยงมาติละพี่น้อง
โอ้ย แม่
เห็ดปวกพะนะพี่น้อง อุ้ย เบิ่งเลยพี่น้อง
โอ้ย เดี๋ยวตาเพิ่นดิ
เดี๋ยวตาเพิ่นดิพี่น้อง
เพิ่นบอกเลย
ผู้นี้นึงครับ เธอเลยพี่น้องเอ้ย กดเอา กดเอา เห็ดปวกตาบพี่น้อง โอ้โห กำลังแซ่บครับ
ดอกนี้ใหญ่มันจะหวานแล้ว
เอ้ย ดอกนี้บานพี่น้อง
งามคือกัน
เลาะไปเลยครับ เลาะไปเลย หาไปเลยก็พอไปเลยแหละพี่น้อง
มันน้ำค้างมันตกล่าง แม่นบ่ แม่น
ไปหาไปขางทางแน่เขาโคกเขาป้าแน่ครับ ใต้ทงแน่ใต้โคกแน่สิเลยพี่น้อง เราหาไปเรื่อยครับ เก็บเห็ดมื้อนี้มาเก็บเห็ด หมอครับเก็บมากกับมาเลยสมควรนี่พี่น้องครับ แต่พออยู่พอกินครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ผู้เป็นเกี่ยวเราก็มีพี่น้องผู้เป็นเกี่ยวก็มีครับก็คือยังเป็นสีใส่ข้าวนี่มีข้าวหนักข้าวเบาแล้วพี่น้องลูกคนก็ใส่ข้าวเบาลูกคนก็ใส่ข้าวหนักลูกก็ใส่ข้าวกลางครับ ใส่ข้าวหนัก ข้าวหนักคือข้าวใหญ่แล้วพี่น้อง ข้าวกลางก็คือยังข้าวกลางครับข้าวเบาคือยังข้าวดอละพี่น้องครับเพิ่นเอิ้นข้าวหนักข้าวกลางข้าวเบาครับ มาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็สมควรอยู่พี่น้องครับ นี่ก็ช่วงเกี่ยวข้าวกินน้ำก็ ลมก็โศกแห้งก็ระวังฟืนเอาไฟเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลาน ผู้ใดมีลูกมีหลานก็ซอยบอกครับว่าแต่เป็นอย่างมากมันก็ลำบากพี่น้อง เป็นไฟเป็นอย่างมากอะเอาบ่อยู่ครับ ฝากพี่น้องกันพี่น้อง แล้วมันนี่ก็ ถ้าพี่น้องกันเนาะพี่น้องเนาะพื้นพรไหมครับ สวัสดีครับ